เอาละครับคุณผู้ชมครับดุนดาราของเรานะครับยังอยู่กับน้องๆนะครับจากม.รังสิตใช่ไหมฮะทั้งหมดเลยนะครับ
คณะนิเทศศาสตร์ปี 3กันทั้งนั้นแต่มีผลงานทั่วประเทศไปแล้วนะฮะ
เห็นเดี๋ยวนี้
seerongfilm นะฮะอันนี้ก็เรียกได้ว่าเกิดวันนี้แจ้งเกิดแน่นอนเดี๋ยวก่อนแล้วถ้าเกิดว่ามีคนจะจ้างงานทำยังไงก่อน
ฟิล
จ้างไปทำงาน
ที่จะคุยพูดต่อเลยนะเอาเป็นว่าถ้าจะมีติดต่อไปโชว์อะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย
ใช่
หรือติดต่อไปทำงานติดต่อไปแบบอะไรอย่างเงี้ย
จะให้โทรหรือจุดธูป ฮะ
ค่ะสามารถโทรมาได้เลยค่ะ
อะไรนะคะ
โอ้ดีกว่า
โทรมาได้
เบอร์
โอ้
ค่ะ
ได้บอกเบอร์ได้เบอร์อะไร
เบอร์อะไรครับเบอร์อะไรครับมีเบอร์อะไรบ้าง
บอกได้
086ค่ะ
0 8 6
086
263ค่ะ
2 6
3
263
4644ค่ะ
4 6 4 4
ช่วยล่อช่วยโทรไปแล้วก็ล่อมันไปยิงทิ้งด้วย
ค่ะ
086 263 4644นะครับเดี๋ยวเราขึ้นไว้เลยนะฮะขึ้นตลอดเลยนะ
แมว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 
มีเมลไหม
มีแม่
เมล สามารถ search ใน Facebook ก็ได้ค่ะ Lady Vivi
เฟซบุ๊ก
เฟซ
ค่ะ Facebook ค่ะ
เฟซบุ๊กนะครับ
อีนี่
คือไอเวลาช่วงตัดต่อเนี่ยมันจะมี dissolve แล้ว fade in fade out
Facebook
เฟซบุ๊กอะไรเฟซบุ๊ก
นะฮะอันนี้เฟซบุ๊ก
Facebook พิมพ์
เพื่อนยังอายเลย
มันเป็นเฟซบุ๊กมันมาจากหลายที่เอ้า
เฟซ ไม่เดี๋ยว ไม่ต้องเข้าใจก่อนนี่น้องเขาลูกครึ่งฝรั่งเศส
ค่ะ
อ๋อ
โอ้
โอเค
เพราะฉะนั้น accent เขามันจะออกมาจากเฟซบุ๊ก
พี่เข้าใจว่าเมียพี่ฝรั่งเศสพี่ตะกี้เฟซบุ๊กนี่พี่รู้เลย
เฟซบุ๊กอะไรเฟซบุ๊กอะไร
ค่ะ
เฟซบุ๊ก
พิมพ์ว่า Lady Vivi ใน Facebook ค่ะ
Lady
Lady Vivi
Lady Vivi ค่ะ
Vivi
V ภาษาอังกฤษป่ะฮะ
ภาษาอังกฤษค่ะ
ภาษาอังกฤษ Lady แล้วก็
ค่ะ
W I W I
V V I V I ค่ะ
ขึ้นให้หน่อยขึ้น หน่อย
V I V I นะครับไม่งั้นเดี๋ยว
V I ค่ะ Vivi ค่ะ
ผิดอันนะฮะ
คือว่าถ้าสมมติใครที่อยากแบบน้องเอ้ยน้องเก่งนี่ไปให้ไปทำงานหรือว่าเอ้ยเอาไปคิดงานให้เดี๋ยวโทรเข้ามาเลยเพราะใครที่มาออกเราเนี่ยโดนโทรศัพท์ไปตลอดเวลา
ใช่
อาจจะมีน้องนี่แหละ
ได้ งานเยอะรับรองเลยช่วงแรกโทรมาเนี่ยอุ้ยช่วยไปกำจัดปลวกที่บ้าน
เห็นบอกว่า
ไล่แมลงก็ได้นะคะ
รับกินปลวกไหมฮะที่บ้าน
ก็นิดนึงค่ะแมงสาบก็ได้ค่ะ
ที่บ้าน
แมงสาบจะอร่อยกว่า
ที่บ้านใครมีแมงสาบนะฮะ
สมมติว่า MV ชิ้นหนึ่งที่เราทำมาผลงานของเราแต่ละชิ้นใช้เวลานานแค่ไหนครับ
ค่ะ ก็นานพอสมควรค่ะก็ถ่ายหลายวันอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต่อตัว
โอ้ย
ใช่ค่ะตัดต่อก็นานเหมือนกัน
คือต่อตัวเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเสร็จจนไปลง
ใช่ค่ะ
YouTube ได้เลย
ค่ะ
อย่างนั้นใช่ไหมครับประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ
อาทิตย์หนึ่งี
ม อันนึงถ่ายวันเดียวค่ะเดี๋ยวเวยูไล
อะไร
ถ่ายวันเดียวค่ะ
ถ่ายวันเดียว
วันเดียว
ค่ะ
ทำไม
เสร็จ
วันเดียวเสร็จค่ะ
โอ้แต่มันได้เซ็กซี่โดนหัวใจพี่หอยมากเลย
ถึงกับคิด
รู้ว่าพี่หอย
หนู
เลยนะฮะ
เดี๋ยวนี้เขา
หนูใช่ไหมคะ
พี่หอยเขากำลังหาแม่แบบนี้เลยนะหาแม่ที่เป็นลูกเป็นแม่ของลูกเขาอย่างนี้เลย
ใช่ หายากผู้หญิงกินแมงสาบหายาก ลองดูนะลองดูเคยไปออกรายการวูดดี้ด้วยเหรอ
ค่ะใช่ค่ะ
ไปทำอะไรครับ
ไป โชว์ชุดเข่งปลาทูค่ะ
ชุดเข่งปลาทูคือชุดอะไรฮะ
ค่ะ ชุดเอาเป็นชุดเอาเข่งปลาทูมาทำชุดค่ะ
เอาเข่งปลาทูมาทำชุด
ค่ะ
เข่งปลาทูจริงๆเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะปลาทูค่ะปลาทูจริงๆเลยค่ะเหม็นๆ
กลิ่น
ใช้แล้วด้วย
นี่แหละค่ะ ใช้แล้วด้วย
มันจะมี
ค่ะ
คือเข่งปลาทูที่ถูกใช้แล้วด้วย
ค่ะ
จากสมุทรสาครเลยป่ะ
เรารีไซเคิลใช่ค่ะ
อ๋อรีไซเคิลมา
จากสมุทรสาคร
รีไซเคิลแล้วก็ทำ
กงกลิ่นนี่เอาไว้เลยใช่ไหม
ใช่
ดีไซน์ไว้ที่หลังแต่กลิ่นมาก่อนเลย
เราทัน
ปลาทูแม่กลอง
ประตูแม่กลองด้วย
ใช่ แล้วพี่เปิ้ลอยากจะถามเรื่องวูดดี้นี่ฮะ
อะไรนะ
ถามเรื่องวูดดี้ฮะ
พี่วุฒิสนุกไหมสนุกไหม
สนุกค่ะ entertain ดี
อ๋อเช้าดูพี่
เช้าดูวูดดี้
เช้าดูวูดดี้
โอ้ยเขาพิธีกรดี
เช้าดู
ดูวันนี้
วูดดี้
วี
เฮ้ยเว้ยเว้ย ได้แต่พี่วูดดี้นี่เป็นพิธีกรมือ
ค่ะ
ถามตรง
หนึ่งของประเทศไทย
ใช่ค่ะ
คำถามเลย
นะ
ถามตรงคำถามเลย
ค่ะ
ถามสิ
ถามโอ้โหอย่างนี้แหละ
อย่างนี้แล้วใจไม่กล้าโอ้
โอ้โห มีตัดโฆษณาเดี๋ยวพี่ถามเอง
ย เออ
เดี๋ยวพี่ถามเองถามเลย
พี่แมนพอพี่แมนพอเดี๋ยวพี่จั่วเอง
ถามเองถามเลย
ให้ถามใครถามวูดดี้เหรอ
ถามดิ
ไม่ถามน้องเขาว่าเรื่องเกี่ยวกับพุดดี้เนี่ยถาม
ถาม พี่
ถามวูดดี้ตรงๆเลยดีกว่า
เออ
เผื่อวูดดี้จะดูสดเราตอนนี้
โอ้โหว่า
วูดดี้ ทำไมต้อง สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยด้วย
เอ้ย เอ้ยอะไรอ่ะแม่
ใจหมาชั ดๆใจหมาไม่ใช่คำถามนี่ใจหมาชัดๆ
โอ้
ได้ วูดดี้ อย่าหาว่างุ้นงี้เลย กินข้าวยัง
โอ้ย
เอาอย่างนี้เดี๋ยวต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเพราะว่าทีมงานเราลองโทรเข้าเบอร์นั้นไปแล้วนะฮะเป็น
ครับผม
ค่ะ
เสียงรอสายถ้าใครฟังอยู่อย่าตกใจ
ทำไมฮะ
มันเป็นอะไรอะรอสายอยู่อะ
มันจะพูดว่าขอโทษค่ะสัญญาณที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ เพราะมีแต่คำว่าคิดถึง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 
โอ้ยแปลกทั้ง
เดี๋ยว
หมดแต่ยังไม่ใช่ครับคุณเปิ้ลครับจะถามอะไรเกี่ยวกับพุดดี้ครับ
มันมี อะไร
มาแล้ว เหนื่อยแล้วนั่นน่ะ
เหนื่อย
วูดดี้ เอาละไม่เกรงใจแล้ว
อย่าไปเกรงใจ
วูดดี้ กล้องไหนวะ
กล้องที่สีแดงขึ้นนะครับพี่มันจะขับไป
วูดดี้เป็น ทหารมาแล้วหรือยังวะ พี่เกณฑ์มาแล้วเคย
ลองโทรจริงเลย
เดี๋ยวทีมงานครับเราลองโทรเข้าสายของน้องเขาจริงๆนะตะกี้เบอร์อะไรนะเอาขึ้นเบอร์อีกทีนะฮะขึ้นเบอร์อีกที
แล้วส่งเสียงเข้ามาไหนลองนี้ น้องข้างในรู้น้องข้างในรู้
น้องอะไรดูแล้วโทรเข้าไปนะครับเราอยากจะฟังเสียงรอสายสักนิดหนึ่งนะเดี๋ยวคนดูทางบ้านจะตกใจว่าโทรเข้าไปแล้วเป็นอย่างนี้
เสียงรอสายของใคร
ของเนี่ยนิวเขาอะ
อ๋อโทรศัพท์เขาเหรอ
เบอร์เนี่ยเบอร์ 08 086
ศูนย์อะไรนะเอาใหม่ดิ
086ค่ะ
260 263
263 4644ค่ะ
4644 นะครับ
4644 โทรเลย
086 263 4644
ทีมงานโทรเลย โทร
หมายถึง
นะครับ
ได้ป่ะ
โทรไปแล้วจะเจอเสียงรอสายของ
เล่า
Vivi ที่เขาทำเสียงนั้นมา
ใครจะลอกใจใครจะลอกเขาว่ากันมา
ใช่ใช่
ฟังเอาพี่โทรก็ได้เอาไหม
เสียงเจ้าหนี้
ข้างในโทรให้แล้ว
ข้างในโทรแล้วครับไม่ต้องยุ่งครับเสียงเป็นเจ้าหนี้นะครับ นะฮะ
กำลังโทรอยู่
คราวนี้
เดี๋ยวรอไปก่อน
อันมิวสิกวิดีโออันไหนที่มีคนโหลดดูเยอะสุดเนี่ยอันไหนที่ 300,000
Bad Romance ค่ะ Bad Romance
Bad Romance ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
300,000 กว่าวิว
อันนี้เรียกได้ว่าเยอะมากเลยนะคือเห็นบอกว่านอกจากไปออกวูดดี้มาแล้วนะฮะ มีคนติดต่อมาให้เล่นโฆษณาเล่น
เล่นโฆษณา
ค่ะ
หนังอะไรต่ออะไร
หนังมีไหมฮะ
มีหรือเปล่า
มีค่ะมีค่ะมีไป casting ค่ะ
casting เรื่อง
ค่ะแต่ว่าก็ไม่ผ่าน <laughs> มีส่งรีซูเม่ไปค่ะเป็นส่งประวัติไปแต่ก็
อ๋อเรื่องตามล่าอีหน้าหนอนอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ไม่ใช่ส่งไปเป็นนักแสดงหรือเราไปทำอะไรฮะ
ใช่ค่ะส่งแค่ประวัติไปค่ะไป casting แต่ก็ไม่ผ่าน
ส่งประวัติไป ยังไม่ผ่าน
ยังไม่ผ่านค่ะ
ยังไม่เจอหนังของเรานี่นะโอ้ย
ย้ายใช่ค่ะ อ๋อ
โอ้ย
แล้วโฆษณาอะไรฮะ
โฆษณาโฆษณา
โฆษณาของ โนเกียโทรศัพท์ค่ะ
โอ
โทรศัพท์
้
ค่ะ
ถ้าตอนนี้นะเห็นมาโชว์กันเต็มๆอย่างนี้โทรเข้าไปเลย
ไม่แต่เห็นนะอย่างนี้นะถ้าคิดว่าถ้า
ครับ
casting ติดหนังนะน่าจะทำหนังได้เป็นเรื่องเลยนะแล้วเรื่องนี้น่าเล่นมาก
เล่นอะไรฮะ เรื่องอะไร
ตายซะเถอะนางตอหม้อ
ไม่แต่ว่าน้องเขาจริงๆน้องเขาจริงๆเขาน่าจะทำหนังเองนะ
ก็
เฮ้ยจริงป่ะ
ค่ะ
ทำกันเองได้ไหม
ทำค่ะทำหนังเองด้วยแล้วก็ทำ MV ไปด้วยค่ะควบคู่กันไป
ครับแต่ว่าที่ไปเนี่ยตอนนี้โทรกันเยอะมากนะครับสายไม่ว่างเลยนะฮะ
ทุกคนลองโทรหมดนะฮะ
จะโทรทำไมเปิดโอกาสให้พวกเราโทรบ้างครับคุณผู้ชม
ท่านผู้ชมกำลังโทรเข้าไปในเบอร์นี้
ไป พอได้เบอร์มาปุ๊บนี่แบบว่าเหมือนกดตาม
เราไปดูซิแบตหมดหรือเปล่าหรือว่าอะไรเปล่า
สายไม่ว่างเลยนะครับ
ไม่ว่าง
ค่ะ
ตอนนี้กำลังกระหน่ำโทรเข้าไปจากทุกจังหวัดเลยนะครับ
แสดงว่าคนโทรเข้าไปเยอะมากเลย
โอ้
เห็นบอกว่าถ่ายเสร็จแล้ว
แม่โทรมา
หนึ่งเรื่องหนังเหรอ เอ้หนังนี่ถ่ายเสร็จแล้วหนึ่งเรื่องเหรอครับ
ค่ะ หนังถ่ายเสร็จแล้วหนึ่งเรื่องค่ะแต่ยังอยู่ในช่วงการตัดต่ออยู่ค่ะ
โอ้
ค่ะ
เป็นหนัง
เป็นหนังสยองขวัญค่ะ
โอ้สยองขวัญด้วย
น้องเล่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เรื่องอะไรชื่อเรื่องมียัง
เรื่อง Who Kill Me
อะไรนะ
Who Kill Me
Who kill me?
Who Kill Me
เนาะไอ้นี่
ใครฆ่าฉัน
Who kill me
เออ
ใครที่เอาคิว Who kill me ใครที่เป็นไม้แทงเป็นเรียกของฉัน
เอ๊ะเดี๋ยวนี่กี้มีคนโทรไปแล้วเขาบอกมีเสียงตูดตูดตูดนะ
อ๋อทำไมเขารู้อะครับว่าน้องเป็น
ไม่ใช่เสียงมันสายมันไม่ว่างสายไม่ว่างอันนี้คือหนังที่กำลังตัดต่ออยู่
อ๋อ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะไปฉายที่ไหนอะไรยังไงครับ
ก็ลง YouTube ค่ะให้แฟนๆดูค่ะ
ให้แฟนๆดูลง YouTube ไปก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วจริงๆถ้ามีคนติดต่อให้มาสร้างภาพยนตร์ให้เอาไหม
อุ้ย คงยังไม่ดีกว่าค่ะ
อย่าดีกว่าเนอะ
ยิ่งใหญ่อยู่บนอะไรเกินไป
เอาไม่แน่หนังสั้นไงส่งประกวดอะไรต่ออะไรแล้วไม่เคยยั้งอยู่แล้วเพราะว่าของใหม่ๆมันอาจจะเกิดขึ้นมาเยอะแยะมากมายถูกไหมครับ
อ๋อ ค่ะ ใช่
เพราะไม่งั้นเราทำกันเองก็ไม่ไหวแล้วมั้ง
ไหวไหม
มีต้องมีทีมงานมากกว่านี้ไง
ทีมงานใช่ค่ะมันต้องมีทีมงาน
ครับผมง่วงไหมเราอ่ะง่วงไหม เฮ้ยเอา
เฮ้ยเอากาแฟเอา
วิตามินซีหรืออะไรมาไหม
อะไรมาเอายาอะไรกระตุ้นสักนิดนึง
ฮะ ไม่สบายป่ะเนี่ย
อ๋อไม่ครับ
หนาวหรือเปล่า
มันเป็นคอนเซ็ปต์
มันเป็นคอนเซปต์อะไรคะ
เป็นคอนเซ็ปต์เขา
ทาปากดำนี่ดำเองหรือว่าทาปาก
ทาปากครับ
อ๋อทาปากเหรอ
ทาปากถามเนี่ย
เป็นคนจังหวัดอะไรเดี๋ยวก่อนไล่ทีละคนดีกว่าที่นี่จังหวัดอะไร
จังหวัดอะไร
มหาสารคามครับ
มหาสารคามครับ
มหาสารคามก็อยู่ทางอีสานคน
คนเก่งคนเก่ง
อีสานเลย
อีสานอีสานผู้อีสานได้
คนใต้
ได้
ใช่
ได้อยู่
สวัสดีชาวอีสานสวัสดี
สวัสดี จะรีบไปไหนอ่ะฮะ
สวัสดีชาวอีสาน
สวัสดีครับพี่น้องอีสาน
นี่ถ้าวันนี้นี่เราบอกคุณพ่อคุณแม่ป่ะว่าเราจะมาออกรายการดุนดารา
บอกค่ะ
ยังไม่ได้บอกใช่ไหม
ยังไม่ได้บอก
ยังไม่ได้บอก
ยังไม่ได้บอกนะครับ
ไม่คิดว่าจะออก
บางส่วน
น่าจะดูอยู่
อาจจะได้ดูอยู่หรือเปล่า
อาจจะดูอยู่ค่ะอาจจะดูอยู่
นี่คนมหาสารคามนี่คนที่ไหนจ๊ะ
มหาสารคาม
คนโคราชจ้ะ
คนโคร
โคราช
คน
าช
จ้ะสาวโคราชจ้ะ
โคราช
สาวโคราชนี่
สาว
นครสวรรค์ค่ะ
นครสวรรค์
เป็นทอม
นครศรีธรรมราชครับ
โอ้โหรวมทั้งนั้นเลยนะฮะ
นคร
เออ
แบบเป็นเด็กต่างจังหวัดหมดเลยมาเรียนที่นี่โอ้แต่ความคิดดีมากเห็นเมื่อกี้บอกว่า
ใช่ค่ะ
lip sync เป๊ะมาก
ค่ะ
ใครคนน้องใช่ไหม
ค่ะ
lip sync เป๊ะมากเอาเพลงอะไรเอาเพลงอะไร
อ่า
อะไร lip sync
เรียนน่า
ริฮาน่าค่ะริฮาน่าค่ะ
เลียน่า
อ่า
เลียน่าเพลงมา
เพลงอ่ะขอยืนตรงนี้
อ่ะไปเลย
เอาแค่หน้าแค่ตอบนี้ก่อนอันนี้ก็บอกเบอร์
เอาเข้าไป เอาแบบคนทางบ้านกินข้าวไม่ได้เอาเข้ามาอีกเข้ามาใกล้อีกเข้ามาอีก
เข้ามาอีก
เขาว่าอีก
กล้องเข้ามา
คนอ้าว
โอ้โหเป๊ะมากครับตอนนี้ตากล้องเราเคิร์มมากเลยครับเลบานอนเคิร์มมากครับตอนนี้
ลองฟัง
เลฮาน่าหรือเลียน่าครับโอ้โห
เลิศ
เป๊ะจริงๆครับคุณวิลลี่ครับ โอ้โห
หมายความว่าจริงๆแล้วนี่ที่ร้องเป๊ะได้อย่างนี้นี่ภาษาอังกฤษนี่พูดภาษาอังกฤษได้ขนาดนั้นเลยหรือเปล่า
Oh yes sir
โอ้ย
นิดนึงค่ะ
นี่คนนี้ คนนี้
Thank you
คนนี้นี่เรียนอังกฤษ
No no
พอเลย
no no no.
เดี๋ยวใช้ได้ข่าวว่าช่วงหน้านะครับเรามีหนังที่น้องเคยเห็นขำๆเห็นอารมณ์ดีขนาดนี้นะครับบอกได้เลยว่าเดี๋ยวมีหนังสั้นของเขาคนละอารมณ์อย่างนี้เลย
ครับเป็นไง เหรอมันมีคนละอารมณ์เลยเหรอ
เตรียมเช็ดน้ำตาเลย
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับผมไม่คุณอะไรครับ
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่เกี่ยวอะไรกับผมอะครับ
เฮ้ย
มานะ
เฮ้ย
แม่
อย่าทำอะไรพี่หอยนะคะ
เฮ้ย